ครับน้ำสีนี้
น้ำสีนี้สีส้ม
แพลงก์ตอน แพลงก์ตอนเฮ็ดอีหยัง
แม่ไม้ ทำไมตะวันสวัสดีครับ เป็นต้นสวิตจะมานมหอย
โอ้สวัสดีครับแพลงก์ตอน TV จะมางมหอย
จะมาลงหอยพูดนะครับเดี๋ยวไม่ต้องให้ปืนนะครับ
เดี๋ยวแพลงก์ตอนให้เบิ่งนะครับ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ว้าต้มยัง
งมหอยไปไหนครับแพลงก์ตอน
ฮะ
งมหอยไปไหน
ทุกหอยไปเยี่ยนไปเยี่ยนดีนะไม่ได้
โอ้ยงมหอยไปเยียง เอาหอยไปเยียงกิน
เออ
ให้ใครครับ
ให้แม่ใหม่ค่ะ
โอ้ย
ให้แม่ใหม่ไปต้มกิน
โอ้ให้แม่ใหม่ไปต้มกิน
เยอะมาเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ยุบมาเลยค่ะแม่
ครับ นี่แพลงก์ตอนงม
แพลงก์ตอนงมทำไมได้น้อยจังครับไม่เหมือนพ่อวัดเลยพ่อวัดกับน้องแพลงก์ตอนครับดูสิครับ
ไปดูไปดู น้ำเป็นสีส้มนะครับน้ำเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากแพลงก์ตอนตายครับ
แพลงก์ตอนตาย
เป็นต้นตาย
ครับผม <laughs> เนี่ย
แพลงก์ตอนตาย
ตัวไม้อ่ะ
กลัวไม่ใช่น้องแพลงก์ตอนตายนะครับ แพลงก์ตอนคือพืชน้ำใช่ไหม
ไม่
คือสิ่งมีชีวิตในน้ำครับ
โอ้ โอ้สิ่งมีชีวิตในน้ำไม่ใช่พืชใช่ไหม
เป็นพืชเป็นสัตว์ก็ได้ครับ
อ้าวแมงมุมแพลงก์ตอนได้เต็มคุเลยเห็นบ่นี่ โอ้ยอย่าเฮ็ดน้ำถึงนาเจ้าของเตี้ยละลูก
ดูครับวิธีการงมหอยของเราครับ
โอ้
เฮีย
แพลงก์ตอนงมหอยไปใส่
เฮีย น้องหายไปไหนไม่ใช่
โอ้ยนี่หน่วยใหญ่อะ
ว้าว
ยางมาเหยียบเอานิ้วโปรตีนขีบขึ้นมา
หอยเยอะมากเลยนะครับ
หน่วยใหญ่ นี่
<laughs>
ลอยไปใส่นี่คุเต็มคุเลย
ตัวนั้นประมาณ6 โลครับ
โอ้
ทำไมไม่ว่าวคู่เพราะว่านี่
บอกจังไดล่ะ
เด้อ
ไม่ว่าวคู่เพราะว่า
บอกจังได
ว่าวเจอวัดที่ครับพี่ต้นตะวิจะมานมหอย
โอ้สวัสดีค่ะแพลงก์ตอนทวีจะมางมหอย
พี่ต้นตะวิจะมาดมหอยจับเพื่อวัดครับ
บ่อนี้มีกุ้งฝอยเยอะเดี๋ยวเราจะมาล่ากุ้ง
เยอะครับบ่อนั้นกุ้งฝอย
เดี๋ยว
ฝอย
เยอะมากจริงๆเยอะกว่าบ่อนี้ครับ
ครับ จะบอกนี้ครับ
ครับครับครับ
<laughs>
เพลงตอนมวนเนี่ย
บ๊ายบาย
อย่าน้ำเข้าปากอย่าให้น้ำเข้าปาก อย่าแพลงก์ตอนจมน้ำไปแล้วครั้งหนึ่ง
ที่จริง
นี่เลย
แล้วเมื่อกับวันนี้เราบอกแพลงก์ตอน
<laughs> พอขั้นกะเหลี่ยให้กันแล้วพอว่าเนี่ย งมหอยให้แม่ไม้ดิ
งมหอยกลับบ้าน งมหอยไปเลี้ยงนะครับ หรือว่าเราจะงมหอยไปขายที่ตลาดนัดดีวันนี้วันศุกร์
ผมไม่ขายดีกว่าครับผม
เป็นต้นขาย
ฮะ
เป็นต้นขายด้วย
เป็นต้นงมหอยไปขายที่ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ
จะได้
ตลาดนัดคลองถมของปู่เอก
ของบูเอก เป็นต้นตาขายหอยนะ
ครับ นี่เอานิ้วตีนยุ้มก็ได้
หอยเยอะมากครับเราไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่มันเกิดเอง
เดี๋ยวมันดูดเอง
โอ้ยยุ้มบ่คืน จะบอกหอยหรือก่อนหินดอกนี่หอยใส่ล่ะนี่ โอ้ มวนได้ล่ะ <laughs> เต็มขู่ล่ะ
ทำไมข้าว่าอย่าไปต้นนี้ข้าว่าต้นนี้อย่ามันตะดืดอย่าแต่ต้นนางผู้ต้น
ขู่หน่อย บ่ โอ้เพ่งตอนระวังต้มน้ำเด้อ อย่าให้ปากถึกน้ำเด้อ เอาว่าอยู่บ่อนี้บ่ค่อยมีใด
บอยไปตอนเจ็บไปแล้ว
บ่ คือบ่ไปบ่อที่มันมีหลายๆ
บ่อะไรก็มีเบิดอ่ะ มันอยู่กระจายตัวยามเว้นนะ
โอ้ยามมื้อเช้ามันค่อยมาหูดเอาเนาะ
เออ ยามมื้อเช้านี่น้ำหยามันจะแท้เอาไฟแยงมาสอนเอาน้ำหยานะ
นี่ นี่
เข้าใจอยู่บ่
มื้ออื่นเช้ามาหูดแต่เช้า
ไม่มาหัวเราเองเด้อ
เออ
มาอันเอาแพแยงมาสอนน้ำหยาเข้าใจอยู่บ่
เอาสิเอาแพไข่แยงมาแต่ใส่
โอ้เอาอันสวิงนั่น เอาสวิงมาสอนน้ำหยาใส่ข้างๆ
ทวิง
เออ
ใส่เสียแขนยาวมา สอนได้ก็ได้หลายละเอาว่า
เพราะว่า เอาน้ำออก
เป็นยังต้องใส่เสื้อแขนยาวนี่ก็ดำแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันจะลอย
ย่านนาไส้หวาด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาน้ำออกเดี๋ยวมันจะลอย
เอาออกเนี่ย ครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเมื่อย
เราใกล้จะได้เต็มคุอีกแล้วนะครับ
เอาให้เต็มคูนั่นอีกไปเอาน้ำบอฝุ่นอีก ใส่ผักขะแยงคือบ่มีว่ะปีนี้
นี่น้องพันแผลมันเสีย
เก็บผักขะแยงนำ ไปปลูก
ว่ามันดูสีไข่บ่ตากแดดร่วงน้ำ
ฝากไปอาบน้ำออกฟ้าว เดี๋ยวดูไข่
ดูไข่เด็กกลับมาว่าอีกเด้
อันนี้บอปลาตะเพียนเด้เนาะ
อืม
ปลาตะเพียนบ่กินลูกมันบ่
หันกินดูมันเสียสีขยายได้บ่ มันก็บ่กินหักปานนั้นดอกเว้ย
โอ้นี่เอาหลานตอนอันนี้เอาหลานตอน โอ้เอาหลานตอน วัด บัตติโท
ปฏิโท
บัตติโท
เต็มขู่ยัง
บัตติโท
ปฏิโทแพงต้น
บัตติโทแม่ไม่
โอ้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 ท่านบ่ว่าเมื่อกี้
อิหยัง
มาตัวบอกใหญ่หนึ่งกระโดดขามแพร่ไข่แยง
ปลาหยัง
โมหูโต๊ะซ้ำแขนนี่ล่ะ
ทำไมป้าหนัน
กระโดดออกจากหันขามไปเลย
ทำไมป้าหนัน ทำไมป้าหนัน
โมหูเดี๋ยวไปรีเบิงท่านบ่
ทำไมป้าห ง
โมหูปลาคอบ่
บ่หางบ่
กระโดดจังสัน
จะโดนนั่นทำบ่
กระโดดสูงสูง
เขาสิว่าน้ำสกปรกได้ที่จริงว่าได้สกปรกเลย มันเป็นแพลงก์ตอนซื่อ
แพลงตอน
เป็นตอนใต้
แพลงก์ตอนใต้
เป็นตอนใต้ก็คือ
แพลงก์ตอนใต้ซื่อๆ เราแพลงก์ตอนใต้แบบนี้
เป็นตอนใต้แบบนี้
เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิอันนั้น
ฮะ
มันเบิดอายุมันนะ
อ๋อหมดอายุ
ทำไมเป็นตอนใต้ตอนไหน
มันก็ สิมีพวกน้อยเกิดขึ้นมาใหม่นี่เขียวๆ
เอากุ้งมาเลี้ยงบ่ได้บ่
ทำไมเป็นตอนใต้ตอนไหนทำไม
ได้อยู่
น้ำซ้ำนี่
เป็นตอนใต้ตอนไหน
นี่เดี๋ยวแพลงก์ตอนใต้เป็นสีส้มๆอยู่นี่ลูก
ไม่ทีจะส่งบอก เพราะว่าใต้นั่นน่ะ
เพราะว่าใต้
เพราะว่าป้าใต้ใต้บอก
บ่
ที่ไม่ตายเป็นตอนใต้บอก
เออ แพลงก์ตอนในน้ำนี่บ่แม่นแพลงก์ตอนนั่น
บ่แม่เป็นตอนบอกเป็นตอนไม่นานบอก
ครับ บ่แม่นแพลงก์ตอนหัวโปกเด้
เป็นตอนหัวปูด
อุ้ยนี่หน่วยใหญ่ โอ้ยหน่วยบักใหญ่เลยเหยียบถึก เถอะเบิ่ง พี่
โอ้โห
โคตรหอย
โอ้
โอ้ทายไปแล้วโอ้
โอ้
นี่โคตรบักหอย
โอ้
ว่าแล้วเหยียบถึก
นั่นน่ะสายพันธุ์มันแท้ๆเลยนะ
เพราะว่าตัวอยากว่าไปหาใหม่ๆเลย
เหยียบเอาก็ได้ตัว
เพราะว่า
เราค่อยงมเอา
อยากดูตาประวัติ
อยู่ก็พอว่านั่นล่ะ
เนี่ยเนี่ย
ขนาดเท่าสองคนเขายังเลย
ไม่หนูเป็นตัวเขาเนี่ยเนี่ย
นี่
เนี่ยเนี่ย
อย่าไข่เด้อ
จะได้
ก็ได้ นี่ เอาตีนงุ่มก็ได้
ว้าว
<laughs> เหยียบเอา <laughs> เอาตีนงุ่มเอา ตอนต่อไปเราจะล่ากุ้งฝอย เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม ตอนนี้ตอนหอยขม บ๊ายบาย แพลงก์ต้น ขอตัว ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวต่อบ๊ายบาย
ปะ บ๊ายบาย
โดตะไคร้โดตะดินด้วยนะ
ตอนต่อไปชมกุ้งฝอย
ตุ้มหอย
ในนา
ในนา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอกินข้าวหน่อยนะขอกินข้าวหน่อยนะขอ